ยันไปข้างหน้า ใช่ไหมนิยามมันอะ ถีบคืออะไรถีบก็คือเอาเท้า
ถูกครับถูกครับ
นะเอาเท้ายันไปข้างหน้าใช่ไหม
ครับ
อ่าเนี่ย คุณจะยันด้วยลูกด้วยถีบข้างถีบเฉียงถีบอะไร
ใช่ครับ
แต่การถีบก็คือการเอาเท้าเนี่ยยันให้คู่ต่อสู้กระเด็นไปข้างหลังนะยันยันไปข้างหน้าใช่ไหม
ครับอาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามครับอ่า
ใช่ไหมอ่าตอบอ่าแล้วมันมันอยู่ที่ว่า
มีนักศึกษามีข้อซักถามค่ะ
ยันเนี่ยเรา
เอาใหม่ค่ะครูเริ่มใหม่ค่ะ ถามใหม่
อาจารย์ครับขออนุญาตสอบถามครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์ อ่าถ้าถีบเนี่ย แนะนำควรจะใช้ อะไรครับระหว่างจมูกเท้าฝ่าเท้าหรือว่าส้นเท้ากระแทก
ไอ้ตรงนี้มันมันอยู่ที่จุดจุดมุ่งหมายของคุณนะ ผมเล่าเรื่องตลกให้คุณฟังเรื่องแล้วไหม
ครับ
พุทธล้อเหล็กถีบเก่งไหม ผมถามคุณว่าพุทธล้อเหล็กเนี่ย
เก่งครับเห็น
ถีบเก่งไหม
เก่งครับอาจารย์
อ่าถีบเก่ง นะมันมันมีตำนานอยู่ว่าพุทธเนี่ยกับไกรเพชรสอประทีปเนี่ยไม่ถูกกัน
ครับ
ไม่ถูกกันวันหนึ่ง พุทธเนี่ยมันเป็นคนฉลาด มันก็อยู่ในค่ายแล้วก็ปัสสาวะใส่แก้วไว้แล้วเอาแองเกิลเนี่ยไปแช่น้ำไปแช่ฉี่ไว้ไปแช่ปัสสาวะไว้ แช่ไว้สองอาทิตย์ จนถึงวันชก แล้วก็หยิบเอา แองเกิลเนี่ยที่แช่ปัสสาวะไว้เนี่ย ใส่ถุงกระดาษมาแล้วไปสนามมวย แล้วพอขึ้นชกเนี่ยก็ใส่แองเกิลขึ้นนั้นขึ้นไป คุณว่ามันเหม็นไหมแองเกิล
เหม็นครับ
อ่าแล้วไม่ถีบหน้าไกรเพชร นี่สองคนนี้ตายไปหมดแล้วที่ผมพูดเนี่ยไม่ใช่นิทานนะเรื่องจริง นี่เรื่องจริง
ครับ
พุทธถีบหน้าเก่งเนี่ยก็ถีบหน้าไกรเพชรไป ยกหนึ่งประมาณสักสิบทีเลยมั้ง อันนี้เรื่องสนุก เพราะฉะนั้น ไอ้เรื่องการถีบเนี่ยถามว่าคุณถามว่ามันมีจุดมุ่งหมายยังไงเช่นสมมุติว่าผม อ้าวอ้าวบอกไว้นี่อันนี้ผมใส่เป้านะ ผมอยาก ผมอยากให้คู่ต่อสู้แม่งมีแผลที่หน้าอกเนี่ยสมมติอะ ไว้เล็บยาวๆหน่อย แต่เขาเขาตรวจหน้าเล็บเนี่ยเขาตรวจไหมนักมวย ตรวจ
ครับ
อ่าเล็บมือเล็บเท้าเล็บยาวไหมก็ตรวจ อ่าทีนี้ถ้าคนคนที่มันแกล้งคนอื่นมันอยากให้คนอื่น มีความสุขกับการแกล้งคนอื่น ถีบมาเอาเล็บจิกที่ท้อง เจ็บไหม
เจ็บ
เชิญครับ เจ็บครับ
เมื่อกี้ที่คุณพูดว่าถีบเนี่ยเอาฝ่าเท้าหรือเอาอุ้งเท้าหรือเอาเล็บหรืออะไรเนี่ยใช่ไหมมีพูดอย่างนั้นหรือเปล่าเมื่อกี้
ถูกครับถูกครับอาจารย์ครับ
คุณอย่าไปเอาเรื่องรายละเอียดอย่างนั้นมันอยู่ที่จุดมุ่งหมาย เนี่ยถ้าสมมติว่าเนี่ยผม ผมโง่พูดง่ายผมทนแต่ผมเดินไปอ่าถอยไปคุณชกถอยไป แล้วเขาแกล้งผมก็ถีบเอาเอาเอาเล็บมาถีบจึ๊บ เลือดออกไหม เป็นแผลไหมเลือดออกไหม ตรงนี้ผมพูดตรงๆนะไอ้คนทำนี่ ใช้ไม่ได้ เพราะอะไร เพราะอะไรอ่าตอบก่อนต้องตอบแล้วทุกทีต้องตอบก็ตอบไม่ถูกด้วยนะ การแกล้งโดยการถีบเอาเล็บไปจิกเขาแล้วก็ไว้เล็บยาวๆนะ
ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายครับอาจารย์
หรือเอาแองเกิล
ใช่นักกีฬาครับ
แช่ปัสสาวะแล้วไปถีบหน้าเขาเนี่ย อย่างเงี้ย
เมื่อกี้นักศึกษาตอบมาสองคนค่ะคนแรกตอบว่าหนึ่งไม่ใช่ลูกผู้ชายสองไม่มีน้ำใจกันเป็นนักกีฬา
ตอบว่า
ที่ตอบมาเมื่อกี้
อ่าใช่ใช่ใช่นะไม่ควรทำ เพราะอะไร อ่าเพราะ คุณตอบถูกแต่เพราะอะไร
การต่อสู้เนี่ยมันต้อง ให้เกียรติซึ่งกันและกันครับอาจารย์ทีเขาทีเรามันก็ต้องเห็นใจซึ่งกันและกันครับ
ไม่ใช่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  ไม่ใช่ ตอบง่ายนิดเดียวเลยผมตอบเดี๋ยวคุณบอกอ๋อ เออจริงเว้ย
คุณธรรมครับอาจารย์
ไม่ใช่ กีฬามวยไทยเป็นกีฬาของสุภาพบุรุษเขาเขียนไหม เขาเขียนไหม
ใช่ครับ
คุณอ่านเคยอ่านเจอไหม สุภาพบุรุษเท่านั้นที่ชกสุภาพบุรุษเท่านั้นที่ชกมวยได้
ใช่อ่านเจอครับอาจารย์
ใช่ไหม
ถูกครับ
มวยวันทุกวันนี้มีปัญหาเรื่องอะไร ก็มึงเสือกใส่แบ็คนี่กูก็จิ้มตามึงไง มีทุกอาทิตย์ไหม
ใช่ครับอาจารย์
อ่า แล้วทำไมไม่แก้ไขอ่ะ แก้ไขทำไมเขาบอกเขาไม่ใช่มวยไทยเขาบอกไม่ใช่มวยไทย